คือมันเป็นถ้ำที่แบบชั้นจีอย่างเงี้ยไปได้มันต้องขึ้นไปแบบชั้น7อะแล้วก็ลงมาอีกอย่างเงี้ย
พูดถึงแต้วอย่างหนึ่งที่เชื่อว่าทุกๆคนไว้ใจได้ก็คือเรื่องงาน
ทุกประเภ
เอ อ
ทเธอมึงมาความสามารถอะไรขนาดนั้น
ที่สุด
ก็ไม่เลยก็ อะทำซิงเกิลมันก็แบบเหมือนมีแบบโอกาสได้ทำอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆอะเป็นคนไม่มั่นใจเรื่องร้องเพลงเลยรู้ป่ะคือแบบความมั่นใจเท่ากับศูนย์ไม่ได้เก่งอะไรคือมันก็เหมือนแบบว่าอะได้โอกาสทำเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
แต่แต้วเป็นคนทำอะไรแล้วทำเต็มที่
ใช่
เธอมี nature ความอึดความแบบความ
ความถึกความถึก
อืม
ความอึดความถึกในแต่ผู้หญิงตัวเล็กๆอ่ะเธอจะมีคุณสมบัตินี้อยู่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นหลายๆงานแต้วก็จะมักจะต้องเจอกับแบบบทโหดๆเรื่องโหดๆอยู่เสมอเสมอ
อืม อ่า
ที่ถ้าสมมติคนอื่นได้เจออะไรแบบนี้จะท้อก่อนแล้วว่า
อืม
เออ
เออ
ถ้าเป็นฉันได้เจอแบบว่าต้องพูดร้อยภาษาแบบยายแต้วฉันก็คือแบบ
อืม
เดี๋ยวก่อนนะฉันจะลำบากคนอื่นไหมไปเอาคนอื่นก่อนก็ได้นะฉันอ่านบทหน้าเซตจ้าอย่างเงี้ย
เออ
อืม
เนี่ยเพราะฉะนั้นก็ nature ความแบบเป็นคนแบบสู้อ่ะ
อ่า อ่า
เออเป็นคนสู้เป็นคนสู้สนุกอะ
เชื่อว่าหลายๆคนก็เห็นก็เลยมักจะให้บทในที่มีความแบบมีความหนักๆอย่างนาคีเนี่ยที่ทุกคนแบบ
อ่า
ค่ะ
ที่ทุกคนรู้จักและประทับใจกันเนี่ย ไปถ่ายบน
ถ้ำ
ถ้ำซึ่งมันอยู่บนเขาสูงถูกไหม
ใช่ คือมันเป็นถ้ำที่แบบชั้นจีอย่างเงี้ยไปได้มันต้องขึ้นไปแบบชั้น7อะแล้วก็ลงมาอีกอย่างเงี้ย
โอ้โห
อืม
ใช่
แต่งหน้าทำผมกันที่ไหนอ่ะ
แต่งหน้าทำผมชั้นจี
แล้วก็ขึ้นไปชั้นเจ็ดทั้ง
แล้วก็ขึ้นไปทั้งเจ็ดทั้งความหอบผ้าผมเผ้าเครื่องเพชรอะไรอะไรอย่าง
ชุดเจ้าแม่น่ะหรอ
ใช่
นี่กระเทยเดินจากชั้นหนึ่งอ่ะจากชั้นจีไปชั้นหนึ่งอ่ะบ่นแล้วนะ
บน
แป๊บหนึ่งได้ไหม
เออ
มันแล้วเธอเดินแต่งหน้าสวยงามไปแล้วว่าพอถึงหน้าเซตจริงอ่ะหน้ามันไม่ยมหน้ามันไม่เป็น
แต่งใหม่
ใช่
สังขยาไปแล้วหรอ
ตีนวิกหลุดไหมตีนวิกหลุด
ก็โยมก็โยมก็โยมอยู่แต่ว่าก็อ่ะเขาก็พอล้อมมีได้เดยอะไรเย็บ
อ๋อก็จะมีส่วนหนึ่ง
standby ใช่แต่ว่าก็คือพอขึ้นไปก็คือยาวเลยอะก็แบบอยู่จนถึงเที่ยงแล้วก็ค่อยแบบ หอบลงมาอีกเพราะว่าเข้าห้องน้ำอะไรก็มีคอหารตรงนั้นแล้วอะไรเงี้ยไม่ต้องลงมาใช่
อืม แล้วเวลากินน้ำคือยังไงอ่ะตัดหยวกกล้วยอย่างเงี้ยหรอตัดหยวกกล้วยแล้วก็รอ
หรือว่าแกนไผ่แล้วก็
เออ
ก็มีสวัสดิการมีอะไรแต่ว่าเราก็แบบคือเราก็รู้สึกว่าเหนื่อยนะแต่
อ๋อ
แล้วสแน็คเป็นอะไรดกมะพร้าวใช่ไหม
ว่าพอ แต่ก็มีนะเขาแบบไปจับจิ้งหลงจิ้งเหลนอะไรกันอย่างเงี้ย
จริงเห
ว้า
เออ
รอ
ว
มีแบบว่าช่างไฟแบบว่าอุ้ยวันนี้ได้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อาหารป่ามันแซ่บ
เออแบบแล้วก็มีจับงูมาได้อะไรกันอย่างเงี้ยเออมีอยู่ก็ต้องแบบไปไล่จับงูกับเขาอะไรอย่างเงี้ยอืม
โอ้ย
แต่ว่าแต่ผลงานมันออกมามัน
เลยอ่ะอืม
อ
คุ้มไงเธอื มันคุ้มงานแล้วแบบอย่างนาคีนี่ขายไปต่างประเทศด้วยใช่ปะ
ม
ใช่ใช่ไปแบบ ตอนหูยช่วงนั้นก็คืองานลำงานอะไรก็คือเยอะมากเนอะแล้วก็ไปแบบไปกัมพูชาไปอะไรอย่างเงี้ยหลายที่เลยอ่ะอืม
ฮะ อืม